สวัสดีค่ะ KK พามาดูวันนี้เราพาทุกคนนะคะ มาดูเครื่องคีบติดกับรถไถยันมาอีกแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นคีบคานเดี่ยวนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะ จะเป็นบูมเดี่ยวหรือว่าบูมคู่ก็ได้สามารถแจ้งกับเซลล์ได้เลยนะคะ ตอนที่สั่งซื้อ ตัวนี้นะคะ ราคาไม่แพงเลย พร้อมส่งพร้อมติดตั้งถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะ เราไปรับรถมาติดตั้งที่บริษัทแล้วก็เอาไปส่งให้ถึงหน้าบ้าน ปากคีบหนาแข็งแรงทนทาน กระบอกนะคะ เรา test ทุกตัวนะคะ ก่อนที่จะใส่ให้ลูกค้านะคะ แล้วเราก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ในการตรวจเช็ค QC ก่อนที่จะส่งสินค้าไปให้ลูกค้าด้วยนะคะ เรามีการรับประกันสินค้านานถึง 6 เดือนด้วยกันนะคะ อะไหล่ตัวไหนที่ลูกค้าอยากได้สามารถกลับมาซื้อที่บริษัทได้เลยนะคะ เพราะว่าเราผลิตเองทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่ายกได้สูงคีบได้เยอะแข็งแรงทนทานแน่นอนเลยนะคะ สมกับที่เป็นชื่อ KK นะ สีสันสวยงามแบบนี้นะคะนี่ ตัวนี้นะคะของแท้ของ KK จะต้องมีสติกเกอร์ KK มี name plate นะคะ สวยงามนะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ 0650299526 หรือว่าเบอร์ 0818800927 ได้เลยนะคะ ยังไงก็ติดต่อเข้ามานะคะ บ๊ายบาย